สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน AB นะครับมาแล้วคลิปนี้มาอัปเดตวันนี้บอสบอยซอแอนวันนี้ในช่วงของกลางวันมีไปบันทึกรายการนะครับบอกเลยว่าแค่ชื่อรายการนี้ก็บอกเลยว่าเข้ากับคู่นี้จริงๆเพราะว่า รายการชื่อรายการที่รักแหม รักกันจริงๆสำหรับบอสบอยซอแอนแอดมินนะครับก็เลยจะหยิบภาพบรรยากาศนะครับของเป็นภาพนิ่ง นะครับเป็นภาพนิ่งมา รวมช็อตให้แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินให้ลูกบ้านได้ดูได้ชมกันรับรองว่าฟินอย่างแน่นอนนะครับไม่แพ้คลิปไหนๆบอกเลยนะครับสำหรับงานนี้ หวังว่าแฟนคลับจะชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วย หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะมีความฟินถูกใจลูกๆบ้านกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ